สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการว่าใครที่เราเลิกติดตามแล้ว รวมถึงการไปติดตามเขากลับมาใหม่หากว่าเราต้องการติดตามเขากลับไปอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาอยู่ที่หน้าหลักของ Facebook ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPhone เขาจะอยู่ด้านล่างก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ มาที่การตั้งค่าฟีดข่าวตรงนี้ค่ะ เลือกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้เราจะเจอเมนู4รายการใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เชื่อมต่ออีกครั้ง เชื่อมต่อกับผู้ที่คุณได้เลิกติดตามไปอีกครั้ง ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนเรารวมถึงเพจ Facebook ต่างๆนะคะ ที่เราได้เลิกติดตามไปแล้ว หากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะกลับไปติดตามซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถมาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเขาได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการติดตามเพื่อนคนนั้นหรือว่าเพจนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองมาเพจนี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ถ้าต้องการเลิกติดตามก็มาจิ้มออกแบบนี้ค่ะ กรอบวงกลมสีชมพูเขาก็จะหายไปอะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการดูว่าเราเลิกติดตามเพื่อนหรือว่าเพจอันไหนไปบ้างนะคะ รวมถึงหากต้องการกดติดตามอีกครั้งก็สามารถกลับมากดที่หน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ